สิบ สิ่งบนโต๊ะทำงาน ภาษาอังกฤษรู้ไว้ใช้ได้จริง Table lamp, table lamp. Frame, frame. Book, book. Cell phone, cell phone. Pen, pen. Microphone, microphone. Headphone, headphone. Laptop, laptop. Post-it, post-it. Business schedule, business schedule. Business schedule, schedule. ครบกันแล้วนะคะกับ สิบ สิ่งที่อยู่บนโต๊ะทำงาน แล้วบนโต๊ะทำงานของน้องๆ มีอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปดีแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ